สบายดีครับเช้ามื้อนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2566 กลับมาแต่ตลาดเช้าน้ำงามเมืองโพนสวรรค์ มากินข้าวเช้าอยู่โรงแรมฟ้าวันใหม่ ที่พักนอนเมื่อคืนที่ผ่านมา อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมเครื่องดื่ม น้ำชากาแฟ เสร็จแล้วเช็คเอาท์จากโรงแรมถ่ายภาพที่ระลึกก่อนเดินทางอำลาฟ้าวันใหม่ ที่เฮือที่อยู่ที่พักที่เช่าที่แสนสบายตลอดคืนและกับบริการที่ดี ภาคเช้ามื้อนี้สิพาไปเที่ยวชมทุ่งไหหิน จุดหมายหลักที่เดินทางมาเที่ยวเทื่อนี้ และก็สิพาไปภูกูดจอมเหล็กสมรภูมิเชียงขวางในอดีต ก่อนอ้อนเนาะตัวเมืองก็พากันแลกเงินกีบ อัตราการแลกเปลี่ยนตกประมาณบาทละ 500 กีบ คณะของเราเดินทางออกจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเมตร ขวามือเลี้ยวไปเห็นวัด ซ้ายมือสิเป็นแหล่งจุดซื้อตั๋วเฮาส้มหรือว่าปี้เฮาส้มทุ่งไหหินแห่งที่ 1 ตั๋วหรือปี้คนละ 30,000 กีบ แล้วก็เฮามาชมอาคารนิทรรศการศึกษาข้อมูลความเป็นมาเกี่ยวกับทุ่งไหหิน ตามข้อมูลเพิ่นบอกว่าทุ่งไหหินนี่แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่กว่าหมู่ อยู่ห่างจากเมืองโพนสวรรค์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 7.5 กิโล ตามเส้นทางไปเมืองคูนเมืองหลวงเก่า มีจำนวนไหประมาณ 200 ไห และก็เป็นทุ่งไหหินที่มีขนาดใหญ่กว่าหมู่ สำหรับไหหินเพิ่นสันนิษฐานว่ามีความสัมพันธ์กับพิธีกรรมเกี่ยวกับงานศพ คือเอ็ดไหหินไว้บรรจุศพคนตาย ในยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว นักโบราณคดีเพิ่นขุดค้นพบวัตถุที่ใช้เกี่ยวกับงานศพ เป็นหลักฐานก็คือเครื่องเคลือบดินเผาที่อยู่รอบๆไหหิน ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือทุ่งไหหินสิตั้งอยู่เทิงเนินดินสูงๆเพื่อเป็นการป้องกันรักษาการกัดเซาะพังทลายของน้ำ การที่เก็บศพไว้ในที่สูงเป็นความเชื่อของคนโบราณในหลายๆประเทศนานมาแล้ว อีกความเชื่อหนึ่งจากตำนานเล่าขานของชาวลาวนานมาแล้วว่า ระหว่างศตวรรษที่ 8 นักรบผู้กล้าหาญของลาวผู้หนึ่งมีชื่อว่าท้าวขุนเจือง ได้ยกกำลังพลไปทำสงครามกับยักษ์แล้วก็ได้ชัยชนะอยู่ที่เชียงขวาง หลังจากนั้นก็ได้ทำการฉลองชัยชนะเป็นเวลา 7 เดือน ไหที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นไหเหล้าสำหรับเลี้ยงไพร่พลในการฉลองชัยชนะของท้าวขุนเจืองในคราวนั้น ดังนั้นคนลาวทั่วไปจึงมักเอิ้นไหหินนี้ว่าไหเหล้าเจือง นอกจากความรู้เรื่องเกี่ยวกับทุ่งไหหินแล้วภายในอาคาร ยังมีนิทรรศการการสู้รบ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการรบ การรวมพลังของประชาชนต่อสู้กับศัตรูของชาติ ความสูญเสียของผู้คนบ้านเฮือนที่อยู่อาศัยจากภัยสงครามเถื่อนี้ ตลอดถึงลูกระเบิดที่ยังตกค้างและก็กับระเบิดที่ยังไม่ได้เก็บกู้ ถือเป็นปัญหาอุปสรรคและก็อันตรายต่อพี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิต ที่สิต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ได้ข้อมูลแล้วคณะของเฮาก็ขึ้นรถเดินทางไปยังจุดจอดรถตรวจปี้แล้วก็เฮาส้มทุ่งไหหิน
ไปเมืองอุ่นค่ำ เสียเธอละลายแล้วเลย ใส่ชุดงามนี่ขอถ่ายรูปนะ ได้
Excuse me, I'm sorry, can I take photo with you?
พอไทยด้วนห่างเหรอ ใช่ไหมจากก็จะพูดจะก็ไทย
ไปท่าน นี่ถ่ายรูปนะคนงามใส่รูปงาม
มีหลักฐาน
คณะของเฮาพ้อนักท่องเที่ยวสาวแต่งชุดลาวสูงผ่านมาก็ขอถ่ายรูปนำเพิ่นเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับ
เทิงหาคู่ เป็นการหาคู่
ระยะนี้นะ โอ้มีแต่คนสวยๆทั้งหมดเลย
โอ้คือใส่ชุดงามแท้ ให้ถ่ายรูปนั้นได้อยู่บ่ ฮะ
ได้
เออมา ไปครับตรงนั้นไปให้พ่อถ่ายจำได้ลูกเอ้ย ขอไปทูตมา
มาเห็นลูกสาวผมแล้วบาดนี้
ขออนุญาตถ่ายรูปตั้งแต่ผู้สาว
กลับเมื่อนี่ก็คุยกับ ไอ้แฟนได้เลยแหละ
มาเมื่อไหร่มาเข้ามา เออ โอ
โอ้้ย
Could you
คณะของเฮาคุยกับเพิ่นแล้วก็ฮู้ว่าสองสาวกับหมู่เป็นสาวลาวพวนมาท่องเที่ยว แล้วก็ที่เสื้อชุดลาวสูงเพราะว่าได้มาจากการเช่าที่มีจุดบริการอยู่ทางเทิงเนินทุ่งไหหิน
ชุดแบบไหนผู้ชาย
เขาให้เศร้าอยู่พุ่น
เคยเศร้าอยู่ทั้งเทิงบ่
ชุดลาวสูง
เป็นเสื้อกัน
โอ
ของผู้ชายเป็น้เสื้อกัน
ไอ้ผมแม่นไทยลาวสูงเป็นไทยสูง
เป็นแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยโอ
ยังพี่สาว
้ครับผม
เฮาย่างขึ้นไปเทิงเนินก็เริ่มเห็นไหหินลายเบือหน่วยเหยื่อหน่วยน้อย เรียงรายกันอยู่
มีหลุมระเบิดอยู่นะ
โอ้มีหลุมระเบิดอยู่
อันนี้กับแม่น เอาไปยืนถ่ายรูปเลย ไปมัน
คณะของเฮาก็ถ่ายรูปหมู่แด่เดี่ยวแด่นะครับตามแล้วแต่สภาพผู้เห็นหลายๆมุม นะครับสำหรับผู้เฒ่าผู้ไทยก็ได้ไม่เซลฟี่นะครับอาศัยถ่ายตัวเองพร้อม ที่เห็นทางอยู่ด้านหลังของผู้เฒ่าผู้ไทยก็คือหลุมระเบิดนะครับเมื่อสมัยสงคราม ให้บางหน่วยก็เตะ จากการถือระเบิด หลุมระเบิดทุกหลุมเพิ่นสิเขียนป้ายไว้ว่าขุมบึ้ม250กิโล500กิโลน้อยเหนือตามแต่ขนาดของแต่ละหลุม มาถึงตอนนี้ก็สิเล่าความรู้เกี่ยวกับทุ่งไหหินกลุ่มที่2กลุ่มที่3ต่อไปนะครับ ทุ่งไหหินกลุ่มที่ 2 อยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศใต้ประมาณ 25 กิโลเมตร มีไหหินเพียง 90 ไห ทุ่งไหหินกลุ่มที่ 3 อยู่ห่างจากกลุ่มที่ 2 ไปประมาณ 10 กิโลเมตร หรือ 35 กิโลเมตร จากเมืองโพนสวรรค์ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเหนืออันดับที่ 2 มีไหหินทั้งสิ้นประมาณ 150 ไห สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถค้นหาทุ่งไหหินกลุ่มที่ 1 กับ 3 ได้ทาง Google Map ส่วนกลุ่มที่ 2 ยังไม่มีข้อมูล ทุ่งไหหินนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก คือกันกับเมืองหลวงพระบางของประเทศลาว ที่เห็นในภาพคือหลุมบังเกอร์ของทหาร ถ่ายภาพแล้วก็สิลงไปเบิ่งไหหินที่เรียงรายสุดลูกหูลูกตาอยู่ทางเตอ ลงไปเบิ่งไหหินทางเตอก็สิเป็นภาษาเว้าพ่อเฮือพี่น้องทางอื่นได้ฟังพ่อรู้เรื่องรู้ราวของเขาได้จักน้อย
พอมองแต่ไกลๆก็เห็น อาจจะคิดว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ ลงมาจากเนิน นะครับถ้ากลับมองขึ้นไปก็จะเห็น ข้างบนนะครับอีกชุดหนึ่ง กลับมาอยู่ทางข้างล่าง แป๊บหนึ่ง ช่วงนี้เป็นเดือน 22 กุมภาพันธ์นะครับ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ก็จะทำให้เห็น หญ้าแห้งเหี่ยว นะครับแสดงความแห้งแล้งแต่ว่าในทุ่งไหหินนี้ ก็มีไหหินอีกมากมาย ห้ามขึ้นไหหินนี่คือป้ายบอก ห้ามขึ้นไหหินแต่เป็นผลมากข้างล่างนี่จะเป็น ไหหินก้อนที่เล็กลงมา อาจจะเป็นอยู่ที่ฐานะ หรือศักดิ์ของ คน นะครับนี่คือภายใน ไหหินนะครับ นี่ครับภายในไหหิน ก็ไม่มีอะไร ส่วนมากข้างล่างจะเป็นขนาดเล็ก นะครับก็จะมองไปรอบๆก็จะเห็น จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ ก็คงจะไม่เดินไปดูทุกลูก นะครับก็จะให้ท่านเห็นในรอบๆบริเวณ ซึ่งไหหินก้อนใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆก็จะอยู่ด้านบน นะครับซึ่งอยู่บนเนินที่สูง นะครับคณะของเราก็ไม่สะดวกที่จะลงมาก็ ให้ผมลงมาคนเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะตามขึ้นไป ครับนั่นคือทุ่งไหหินที่อยู่ข้างบนนะครับ สำหรับบรรยากาศโดยรอบนะครับของทุ่งไหหิน นะครับมีทั้งอยู่ในที่ราบที่เนิน ข้างบนไม่มีนะครับจะมีที่เนินตรงนี้ นะครับจะกลับขึ้นไปแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ ครับเราจะกลับขึ้นไปที่เนินทุ่งไหหินที่อยู่ ใน บนเนินนะครับที่มีความสูงชันแล้วก็ สูงมากๆนะครับ ก็น่าจะเข้าใจว่าเป็น ที่ ศูนย์รวมของทุ่งไหหินที่บรรจุศพของ บุคคลสำคัญของผู้นำ หรือคน ที่มีชั้นวรรณะที่สูงขึ้น ถึงได้มาอยู่ข้างบนเพราะว่าขนาดของไห ที่อยู่ข้างบนนี่จะมีลูกที่ใหญ่ ที่น่าสังเกตว่า เป็น ลูกที่ใหญ่หอบเลยนะครับขึ้นมา ล้วนแต่มีลูกใหญ่ๆ นี่คือทุ่งหินจุดที่1นะครับ ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งไหหินก่อนสิลงมาสมทบกับคณะที่ยืนท่าอยู่ทางตื้อ เพิ่นกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรถ
แต่ว่าเป็นพวนแม่นบ่มีได้ว่าผู้ไทยมีได้ห้องตัวเองว่าผู้ไทย
แม่น
แต่ว่าฟังหาฮู้อยู่
ฮู้ <laughs> ไปทางเลอมานะเลอไปเกอ
หันไปเกิน
เสียดกันนิดเดียวเลยเนี่ย
ไปเกินในแปลวเนี่ยไปเกินเนี่ย
ไปซิเลอร์
เกอเนี่ยไปใส่ไปซีเดอร์
ไปใช้
ไปใส่ไปสิเลย ติบเขากะผู้เจ้าบอกเขากะ
ข้าวเปลือก
โอ้ เขากะคือกันมีบ่คำว่า
แม่นข้าวกะแล้วข้าวเปลือกไปแล้วนะ
เขาเปิ้ถ้ามันอยู่ผู้เดียวมันก็ว่าเขาเปิ้เนาะแต่ถ้ามันปนกับข้าวสารหรือว่าเขากะ
แม่น
หันโอ้ยคือกัน
อันไทยโพ้นกับไทยพวกผู้ไทยก็จะคล้ายกัน
แม่นว่ะ
คือกัน คำนี้แต่สระเออฮะ
แม่น
โอเคขอบใจหลายๆได้ภาษาไทยพวน ห้องที่แต่งงานแล้วเราไปอยู่นะครับว่าห้องไปเลย
ฮะ
ห้องนอนห้องส้วม
อันก็ห้องนอนเป็นส้วมคันแต่ก่อนเนาะ
ห้องนอนบ่ เป็นส้วมเนาะ
แม่นไทยแต่ก่อนก็เอิ้นส้วมส้วมนอน
ส้วมเนี่ยคือห้องที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาไปแต่งงานใหม่ไปอยู่
บ่อันเป็นห้องนอนแล้วเขาจะเอิ้น
เป็นห้องนอนห้องส้วม
เป็นส้วมเลยนี่แหละห้อง
ห้องนอนถือว่าเป็นห้องส้วมเมื่อเลยเนาะ
แม่นห้องนอน
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อย่าเป็นห้องส้วม
ในเฮือนก็เป็นกวงเฮือน
โกงเฮือน
แม่นกวงเฮือน
ส้วมตัวค่อยเนี่ยว่าโกง
โกงแม่นบ่แต่ว่า
โกง
ละอันไทยพวนเฮาแท้ละกวง
กวงกวง
กวงเฮือน
เฉียดกัน
แม่น <laughs>
ระเบียง
ระเบียง ระเบียง
กระได
คันได
คันได
แม่น คันได
ซ้อน ซ้อนตะแกรง
ซ้อนกับมันจอง
จอง
คันว่าอันนั้นแล้วมันบ่วง
บ่วง
คันว่าเฮาบ่วงตะแกรงนะ คันว่าจองหั้นแล้วมัน
จองตัวดำยาวๆ
แม่น
เออ
จอง จอง ตักจากหม้อ
แม่น ตัวตักจากหม้อแล้วมันจอง
บ่วงตักมากิน
บ่วง
จะเอิงนี่ยังมีอยู่ จะเอิง
จะเอิงบ่มี
บ่มีเนาะ บ่ฮอด
จะเอิงภาษานั้นว่าแม่นที่เลย
เป็นถ้วยเป็นขันใหญ่
ๆ โอ้ อันมีแต่อันจานหั่น คือเป็นจานหั่นนะ เป็นอันแหล
เออ
เอิ้นแหล
เนาะ จะเอิงนี่ตำก็ได้เนาะ ตำพริกก็ได้เนาะ จะเอิงนี่เนาะ
ตำได้
ตำได้ กินข้าวจะเอิงก็ได้ แต่ว่าครกนี่ต้องตักออกจากครก
แม่นน่ะ อันครกละเอิ้นสาก เอิ้นครกละเอิ้นซ้อย
ซ้อย
แม่น ครกตำแจ่วเอิ้นซ้อย
สากกระเบือเด้ สาก
กะสากคือเดียว สาก คันว่าจิเอิ้นว่าไทยพวนจะได้ บ่แม่นว่าสากเด้ สาก
สาก
สากข้าวเบือ
สากกระเบือ สากกระเบือ
สำเนียงผู้ไทย
เออ สากกระเบือ
สากกระเบือมันสำเนียงผู้ไทย
โอ้ สำเนียงผู้ไทยเนาะ
เออ
สากกระเบือ อันสายข้าวนั่นเด้ แม่นภาษาสายข้าว
อันสีข้าวนะ
สายข้าวเวลานึ่งแล้วนะ
อันโม่ข้าว
บ่
บ่ เวลาเขานึ่งข้าวแล้วเอาตรงลงมานะ
โอ้ ไหข้าวกับหม้อนึ่ง
เออ มีหม้อนึ่ง มีหวดหรือหวดหรือ
มีหวด อันนั้นเอิ้นหวดเลย
เออ
เอิ้นหวดบ่
แม่นแหละ หวด
มวยเด้อ บ่ได้เอิ้นมวย
บ่ บ่ มวยนะแม่นนั่น คนเวียงจันทน์เขาเอิ้นมวย
เออ
อันนั้นมวยนึ่งข้าวเขาจะเอิ้นหวด
เออ แต่พวนเนี่ยว่าหวด หวด หวดนึ่งข้าว
เอามาใส่แล้วนึ่งสุก นึ่งสุกแล้วเราเอามาเทใส่หรือกระเบียน
บ่ อันนั้นแล้วแม่นเป็นแพ
กระโตก
เป็น คือแต่ก่อนแล้วแม่นเขาจะเอาแพเป็นเป่าอันนั้นหั้นนะ
เออ
เป่า ภาษาไทยเอิ้นกระสอบเนาะ อันนั้นกระสอบน้ำตาลที่เลยนะ เขาจะเอามาซักให้ดีๆ แล้วเขาจะก็วีใส่หั่นเป็นแพวีข้าวแต่ว่าถ้าเป็น
โอ้ ให้มันเย็น
ไม้หั้นนะ
เออ แต่เป็นไม้ว่าหยัง
เป็นไม้หั่นละเอิ้นอัน พาโตะ
พาโตะ พาโตะ พาโตะ
ไม้กระด้ามคือกัน ไม้กระด้าม
ไม้กระด้ามกับไม้กระด้าม
เออ
อันกะหั่นบ่มีคนลาว
ไม้ด้าม
พวนไม้ด้ามเลย
เออ ไม้ด้าม เออ แต่เฮาบ่มีกระด้าม
กระด้าม กะอันนี้ เป็นไม้ด้ามเลย
อ้าว ได้ภาษาลาวพวนกับผู้ไทยเมืองสกล เอา ขอบใจหลายๆ
เจ้า เจ้า
ขอขอบคุณ ขอขอบอกขอบเจอหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตามชม แล้วก็หื้อกำลังเจอโดยการกดติดตามหรือกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิไม่ได้พลาดชมคลิปเมื่อๆ ของผู้เฒ่าผู้ไทย คลิปต่อไปสิพาไปเที่ยวไปชมภูกูดจอมเหล็กสมรภูมิเมืองเชียงขวาง สำหรับคลิปนี้ขอบเจอหลายๆ สบายดีครับ